โอเคครับผมกราบสวัสดี ไม่ต้องกราบสวัสดีใครทั้งนั้นแหละมาเรากลับไปกันเลยว่า ตอนนี้อยู่กับแมป Pixel Piece นะครับ เอ่อก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเข้าคอนเทนต์ของคลิปนี้ของเรานะครับ ผมขอแจ้ง เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ผมนั้นไม่ได้อัพคลิปมาอย่างยาวนาน ไม่ได้อัพคลิปมาแบบยาวนานมาก นั่นก็คือ รหัส Roblox ของผมอันเก่านะครับ คือโดนดีดนิ้วไปแล้วครับผม ข้าคือชะตากรรมที่ไม่อาจเลี่ยง แล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่โดน น้องผมก็โดน <laughs> เพื่อนผมก็โดน เราทุกคนโดนดีดนิ้วกันหมดเลยนะครับ มีเพื่อนของผมกับพี่ผมบางคนนะที่ไม่โดน
มันก็เหมือน
ส่วนผมนั้นไม่รอดนะครับ โดนดีดนิ้วไป ข้าคือชะตากรรมที่ไม่อาจเลี่ยงนะครับ ก็เลยทำให้ผมนั้นไม่ค่อยอยากจะเล่นแมปอะไรเลย แล้วก็คือแบบ แทบจะไม่อยากเล่น Roblox เลย แต่ก็ โอเคอย่างนั้นแมปมันก็จะมีแมปอื่นมาให้เล่น ก็เลยอ่ะกลับมาเล่นหน่อย ก็เลยคิดว่ากลับมาทำคลิปได้แล้วนะครับ ส่วนสำหรับใครที่รอดูคลิปเกี่ยวแกนพีชนะครับ ก็ไม่น่าจะกลับไปเล่นแล้วครับ มันฟาร์มนานอะเนาะ แล้วผมก็ขี้เกียจแล้วด้วย ตอนนี้ map ที่ผมเล่นอยู่หลักๆนะครับ จะมีอยู่สาม map คือ Anime Adventure แล้วก็ Pixel Piece นะครับ แล้วก็เอ่อ Anime Showdown นะครับผม ส่วนคอนเทนต์คลิปในอนาคตก็จะเป็น Pixel Piece กับ Anime Showdown นั่นแหละมั้ง แล้วก็อาจจะเป็นแมป Anime Adventure นิดหน่อย ส่วนวันนี้นะครับผม คอนเทนต์ของเราวันนี้คือ วิธีทำฮาคิของ Pixel Piece นะครับ อ่า Pixel Piece ก็มีฮาคิแล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมเวลแปดสามแล้วนะครับ เพิ่งฟาร์มได้ไม่นานแล้วก็มีผ้าคลุมบาร์กี้ด้วย เป็นไงล่ะ แต่น้องผมมีสิ่งที่แรงกว่านั้นนะครับผม ดาบโอกาส drop ศูนย์จุดห้า <laughs> นึกว่าดาบ แบบอย่างเท่เลยดูสิ นึกว่าดาบโรเจอร์นะครับผมนะจริงๆไม่ใช่หรอก มันเป็นดาบของไอมอนโง่ๆนี่ครับผมยืนอยู่ตรงนู้น มอนให้ฟาร์มปกตินะครับ แต่โอกาส drop มันน้อย มันเลย rare นะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดอัปเดตต่อไปของเกมมา มันจะเปลี่ยนหรืออะไรหรือเปล่า หรือเขาจะเอาออกนะครับ แต่น่าจะไม่เอาออกหรอกมั้ง อุตส่าห์ได้มาแล้วอะ เพราะว่าการ drop ก็ยากด้วย โอเค เราพูดเรื่องอื่นมาเยอะแล้วแหละ มาเข้าสู่คอนเทนต์แล้วผม วิธีทำฮาคินะครับ
เฮ้ย นั่นอาจจะเอาออก
อะไร อาจจะเอาออก
แต่แบบออก
แล้วก็เอากลับเข้ามาให้ใหม่อะ
แบบ ได้แล้วไม่คนที่ได้แล้วก็คือได้แล้วไง
อ๋อ ได้แล้ว
เอาออก
เอาได้เลย
พอแบบอัพ skill เขาก็อาจจะแบบเอาออกจากเกมอย่างเงี้ยเป็นของ limited เพราะชื่อของมันก็บอกอยู่อะ
คือผมบอกว่า
ว่าเป็นของสะสมเอาไว้สะสม
อ๋อ ก็ตามนั้นเลยครับผม อาจจะออกหรือไม่ออก ใครที่อยากได้ก็รีบมาเก็บนะครับ เพราะว่าเกมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้า <laughs> ผมก็เลยรีบมาเล่นนะครับผม ที่จะเอาดาบเล่มนี้เหมือนกัน มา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  เราทะเลทลายเอาทะเลมาเยอะแล้ว เราจะออกทะเลไปหาเกาะ ทำฮาคินะครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้ครับก็คือง่ายๆสุดในการไปทำฮาคินะครับ คือมาที่เกาะของบาร์กี้นะครับผม เกาะบาร์กี้มาได้ตั้งแต่เวล ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ Log pose อันนี้
สามห้าสามห้า
สามห้านะครับอ่าตอนแรกมันบอกอยู่นะแต่ไม่รู้ไปไหนละ นะครับผมมาเกาะไปที่ตอนเวลสามห้านะครับผมถ้าเกิดเราอยู่เกาะก่อนหน้านี้เราก็ไปซื้อ log pose ของเกาะนั้นนะครับจะบอกทางมาเกาะบาร์กี้ให้เลยแล้วก็บอกเวลด้วยครับที่ต้องมาก็คือเวลสามห้านั่นแหละ แล้วฟาร์มที่นี่ไปเรื่อยผมจนถึงเวลตามจริงนะผมฟาร์มกันที่เนี่ย ผมเวลแปดสามน้องผมเวลเท่าไหร่ละติ
เก้าเก้า
เก้าเก้าแล้วครับผมนะไม่ต้องไปเกาะอื่นเลยอยู่เกาะนี้จนเวลร้อยได้อะ มันให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะใช้ได้นะครับผมแล้วก็ให้ค่า mastery เยอะนะครับ ค่า mastery ของดาบผมสามสองแล้วแต่ถ้าเกิดผมตั้งใจใช้ดาบนี้นานกว่านี้อาจจะเยอะกว่านี้ครับผมมามามาเรื่องพูดเรื่องอื่นละ ออกทะเลอีกแล้ว โดนดึงออกทะเลบ่อยเหลือเกินมานี่ละคอนเทนต์คือทำฮาคินะครับผม สำหรับใครที่ทำฮาคิผมขอบอกไว้ก่อนเลยค่ะคุณต้องเวล เจ็ดสิบนะครับผม แล้วก็ต้องมีเงินเตรียมไว้ห้าพันนะครับ ส่วนทางไปก็นี่ครับผมมายืนอยู่หน้าเกาะนะครับแล้วให้ไปทางขวาของเกาะนะครับผมทางนี้เลย เราเตรียมเรือไว้เรียบร้อยแล้ว มาทางขวานะครับใครเสกเรือตรงนี้ก็ขับมาทางขวาก่อนนะครับผม อ่ะนำทางไปทีคนรู้ทาง มาทางขวาของเกาะเสร็จปั๊บแล้วก็หันหัวเรือไปทางทิศอะไร
ดับเบิล
ทิศ W นะครับผมนะ อาจจะช้าหน่อยนะครับผมมันเร็วสุดได้แค่นี้ครับนี่คือเรือของเกม อยากให้เร็วกว่านี้ผมคงต้องเติมนะครับแต่ดูราคา game pass สิครับผม มันสุดยอดจริงๆ มันร้ายแรงเกินไปผมจะไม่เติม game pass ของ map นี้เด็ดขาดนะครับ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นผมก็เติมไปแล้วแหละเติมไอ้ คูณสอง mastery นะครับผม หันหัวเรือไปทางทิศ W นะครับแล้วก็ขับตรงไปเลย คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผมเพราะ ไม่ค่อยอยากจะตัดเท่าไหร่อะแต่ก็ต้องตัดแหละไม่งั้นมันจะยืดเกินไปเอาแค่แบบกระชับพอเข้าใจนะครับ ไม่ค่อยอยากมีไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะอัดคลิปด้วย
ถึงแล้ว
แล้วก็ <laughs> ถึงแล้วผมแป๊บเดียวถึงแล้ว มันไม่ได้ไกลนะครับผมถ้าเกิดขับมาทางทิศที่ผมบอกจริงก็คือถึงเลยนะครับแป๊บเดียวด้วย เรือลำนี้ขอบอกนะครับเรือลำใหญ่สุดมี speed เจ็ดสิบนะครับแนะนำว่าให้ใช้เรือลำใหญ่แหละครับผมมันไม่ค่อยแพงเลยซื้อมาเลยครับอยู่คุณตลอด เร็วสุดแล้วนะครับไม่งั้นอื่นมันช้าเกินนะครับ มาถึงแล้วครับแป๊บเดียวเองมาถึงแล้ว ผมขออนุญาตปิดเพลงแป๊บหนึ่งอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอา log pose มาให้ดูก่อน เกาะนี้ไม่มี log pose นะครับผมถ้าเกิดอยากจะมาจริงๆก็ ต้องขับมาทางที่ W ของเกาะบากี้นะครับผม ส่วนเกาะบากี้คือทางนั้นครับผมเห็นไหมและห่างแค่สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดบล็อกเอง แปดสิบเอ็ดเออนั่นแหละช่างมัน ซึ่งเกาะนี้มีจุดให้ save นะครับเผื่อเราตายจากการตีบอสลิงนะครับ แล้วก็พายมาถึงแล้วก็ save ให้ดีก่อนนะครับผมแล้วก็เดินขึ้นมาบนนี้นะครับอย่าลืมเตรียมเงินมา ห้าพัน นะครับผม คุยกับพ่อหนุ่มคนนี้แล้วก็จะได้ quest นี้มาครับผมนะ ใช้เงิน ห้าพัน แล้วก็จะได้เข้าไปข้างในนี้นะครับผมไปตีลิง ซึ่งมันเป็นบอสนะครับ แล้วมันเลือดเยอะ บอสลิงยักษ์ครับผม ซึ่งตอนนี้เรายังตีไม่ได้ ซึ่งผมกับน้องก็เดาไว้ว่ามันน่าจะตีได้ตอนกลางคืน เพราะว่าคลิปอื่นๆหรือในวิกิก็เห็นเขาตีตอนกลางคืน ซึ่งตอนนี้มันหลับครับ
มันกล
มันกลนะครับผม เราไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย สักอย่าง ผมลองหาวิธีกับน้องผมแล้ว ตัดโซ่ไม่ได้ด้วย เพราะมันไม่ได้ล่าม นั่นๆมันกลอีกแล้วครับผม ผมลองโจมตีมันแล้ว ลองใช้คลื่นดาบแล้ว ลองทุกอย่างมันไม่ขยับเลยครับ ชัดเจน เพราะฉะนั้นผมเลยเดาไว้ว่ามันน่าจะตื่นตอนกลางคืนนะครับผม ซึ่งจะให้พวกคุณรอมันก็น่าจะนานแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะขอตัดไปตอนกลางคืนนะครับ ไปโหลด โอเคผมกลับมากัน ตอนนี้ก็ตอนมืดแล้วครับ พวกคุณไม่รู้แน่ๆว่าผมกับน้องผมรอกันมานานแค่ไหน <laughs> เพราะตอนที่ล่าสุดที่เอ่อก่อนจะตัดมาตอนกลางคืนนะครับผม อันนั้นคือเพิ่งจะเที่ยงครับ ผมเดาว่าน่าจะเพิ่งจะเที่ยงนะ เพราะผมนั่งรอกันเกือบเป็นชั่วโมงเหมือนกัน <laughs> เพิ่งจะมืด เอ่อ แล้วก็มาเพิ่มเติมจากก่อนหน้านี้นะครับผม สำหรับใครที่รับ quest ไปแล้วนะครับ ก็อย่ากดเผลอกดเอา quest ออกนะครับผม เพราะว่าคุณต้องซื้อใหม่ในราคา
ไม่
ห้าพัน
กดตีไปเลย
ซึ่งมันโหดร้ายมากนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ รับตีก่อน แต่เกมนี้ฟาร์มเงินไวอยู่ครับผม น้องผมตอนแรกก็กดเอา quest ออกนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มเก็บมาใหม่แป๊บเดียวครับผม แล้วก็ผมมีอะไรมาอวดพวกคุณด้วย แน่นอน ผมได้สิ่งนี้มาแล้ว <laughs> ดาบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้า นะ อย่างสวยเลย damage แรงที่สุดในเกมแล้วครับผมตอนนี้
ได้ตีปกตินะไม่มี skill
damage ตีปกตินะผมมันไม่มี skill ให้กด ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วผมมาเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าลิงตื่นหรือยัง ถ้าเกิดลิงยังไม่ตื่นนี่ผมก็ต้องไปหาข้อมูลแล้วแหละ
เป็นลิง ลิงไม่ชอบคน
<laughs> เป็นลิง <laughs> ลิงไม่ชอบคน <laughs> ไม่ยังไม่ตื่นนะฮัลโหลตีสรุปมันตียังไงวะ เฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
อ๋อนี่ตีได้ไอ้นี่
ตีแล้วตีแล้ว โอเคผม สรุปต้องตีตอนกลางคืน ตียังไงวะ อ๋อเดี๋ยวนะ อุ้ย
เลยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยแรง
อุ้ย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 อะไร
ตีโดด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 หลบโดดหลบ
กูขาดตรงโซ่
อุ้ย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 
เฮ้ยกูโอ้
อุ้ยจะตาย
สามแปด
อุ้ยจะตายจะตาย save แล้ว
เซฟยังอ่ะเซฟแล้วเนาะ
save แล้ว โดดโดดอุ้ยโดดยังโดนเลยฮัลโหล อุ้ยอุ้ย ตายละอ่ะไหนๆก่อนจะตายก็
เลือกไม่ได้เยอะแค่ แต่โคตรแรง
อ๋อ
แรงมาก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 
มันรุนแรงเหลือเกิน โอเคครับผมผมไม่แปลกใจทำไมตรงนี้มีเกาะทำไมตรงเกาะนี้มีจุด save อยู่
โอ้โหยังโดนเลยกระโดดก็ไม่ได้
ลิงมันลายนี่เอง แล้วอะไรคือให้ฆ่าสามตัวเลยเหรอ เฮ้ย ครึ่งหลอดครึ่งหลอดโดนทุบอกจนครึ่งหลอด โอ้ย เอาแล้วไอ้ลิงนี่มันไม่ธรรมดา
โอ้ยกี่โมง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นดิวะ
โอ้ยโอ้ย
เออ
อ้าตายที่ตายคู่เลยเออเรื่องดีไป
เฮ้ย ว่าต้อง parry แล้วล่ะ parry ได้ปะวะ
เปิด auto parry เลย
จะ parry ได้กัน
auto parry
โอ้ตี้เลือดเต็ม
ไอ้เหี้ย
ห้ามตายตี้
ต้องตาย
ตายได้ต้องตายผัดกันตายอ่ะ กูไม่ได้เลือดเยอะเท่ามึงเลย
เฮ้ยเปิดได้ห้าแมตช์ แล้วกัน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 
ไม่รู้เปิดละ
ไม่ทัน
ยังยังตี้เราอ่ะรอด ตียังวะตีแล้วตีแล้ว parry ได้ปะวะไอ้ท่าเนี่ยบล็อกได้ปะบล็อกไม่ได้บล็อกแตกไอ้ท่านี้บล็อกไม่ได้
บล็อกบล็อกได้แต่ต้องอัพเยอะ
อ๋ออัพเยอะโอเค
เยอะมากเลย
โอ้ยไอ้ลิงจ๋อใจเย็นสิวะ โอ้ตีลาก่อน
บล็อกไม่ทันอยู่ดีก็ปล่อย
อุ้ยยัง ไหนลองท่านี้จะลองอันนี้ดู เฮ้ยโอ้ท่านี้ ตีอย่าเพิ่งตายนะตีอย่าเพิ่งตายเด็ดขาด เลือดเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อย
โอเคได้อยู่ได้อยู่กำลังไปกำลังไป
อ๋อ
แย่แล้วมันจะตายไหมเนี่ยเฮีย
เฮ้ย อย่างน้อยก็สี่ห้าแสนแล้วเฮ้ย เป็นอะไรวะ
ฮะ
อ๋อโอ้โหลิงนี่มันไอ้ลิง
ไอ้ริง ริงมันร้าย
มามา อันนี้ adventure
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ลิงร้ายลิงร้าย
โอ้ตีเหลือเท่าไหร่
ร้อยร้อยห้าสิบ
ตีตีตีชิบหายละ
ตาย
โอ้โห มันยากเหลือเกินมีจุดตีไหม
เนี่ยรีเลยไปเนี่ย
รีเลยดิถ้าเกิดตายกันสองคนอะ
มันไม่ค่อยๆรีอ่ะ
ไม่รีเลย
โหแป๊บนึงนะ หายนะ กูตายกูน่าจะถึกอยู่
ผัดกันคนละครึ่งหลอดไหม
คนละขึ้นหลอดนะได้หมดอะ
เออแล้วคือแบบเนี่ยมึงรอมึงยืน <laughs> มึงยืนอยู่ข้างในเนี่ยแล้วกูเข้าไปตีไปเรื่อยๆแต่ครึ่งหลอดแล้วเดี๋ยวค่อยเป็นมึงอะ
เออ เออก็ได้
อ่ะ
เปิดได้ให้แรงๆไปเลย
ชีวิต แรงสุดก็น่าจะ พุ่ง ห้าสิบ ตีไม่ได้ อืม โอ้ยเจ็บเหลือเกินไอ้ลิงจ๋อลุกสิวะ
โอ้ย โดน
อุ้ยจะตายแล้ว โอ้โห
แต่
ลิงฮะ
ต้องไปตีด้วยกันเต้เรื่องมันเต็มแล้ว
ฮะ
ต้องตีด้วยกัน
เอางั้นเดี๋ยวนะก็ลองเราเราทดลองได้แล้วติตอนคืนอีกยาวไกล เออเดี๋ยวลองตีพร้อมกันแล้วมึงลองกระโดดออกมาตรงนี้ อ่ะแล้วโดดโดดไปโดดไป เฮ้ยเรื่องมันรีเรื่องมันรี
ไม่ดีอ่ะ
รีเปล่าวะไม่รีไม่รีไม่รีเหมือนเหมือนตะกี้ไปเองหรือเปล่า ไอ้ลิงจักจักรักจริงๆ
ถ้าแฟมตีปกติน่าจะไวกว่า
โอ้โห อ๋ออ่ะรีไหม
ไม่ไม่รีไม่รี
โอเคต้องต้องให้มีต้องให้คนที่ไอ้นี่จะยืนรอดักไว้ก่อน โอเคนั่นแหละนั่นแหละ สำหรับใครที่อยากรู้วิธีตีลิงนะครับก็ดูเอาเลยนะครับผม นี่คือตีกันสดๆเลยนะครับ
ต้องมีสองคน ต้องมีสองคนนะคนเดียวไม่ไม่น่าไหว
อย่างน้อยต้องมีสองคนหรือไม่ได้ก็ต้องมีผลนั่นแหละต้องอย่างน้อยก็ต้องเป็นผลไฟผลน้ำแข็งแหละจากสภาพแล้วก็ต้องเลือดเยอะหน่อยนะครับผมถ้าเกิดจะมาโซโล่
เฮ้ยกูเข้าไปตีด้วยได้
หรือใครมีวิธีดีกว่านี้ก็สามารถแชร์กันได้ตอนนี้วิธีนี้ดีสุดแล้วครับผมมาสองคนไล่อีกคนนึงล่อไว้
เฮ้ยกูเข้าไปตีด้วยได้ฮัลโหลแล้วกูห้าร้อยกูยังไม่ตายไง
อย่าอย่าเลยที่แต่ถ้าเกิดเผลอตายขึ้นมาจะไอ้นี่เอา
เข้า เฮ้ยสามร้อย
ไล่ฆ่าสามตัวนะ
อืมโอเคไม่เป็นไรจริงๆแต่กูหลุด
เอาโอ้โห
มีคนหลุดมีคนหลุดมีคนหลุด
โอ้ no
โอ้ no no
แย่
ตอน
ละ
ตอนกลางคืนยาวนานก็จริงแต่ตอนเช้ารอนานกว่าอีก
<laughs> ตีพระจันทร์ ตีเร็วเข้ามาเร็วๆ นอกจากเกิดปัญหาอุบัติเหตุขึ้นในการมีคนหลุดนะงั้นขอตัดไปก่อนเลยแล้วกันตอนมันใกล้ตายแล้วกันนะ โอเคครับกลับมาอีกทีนึงตอนที่มันใกล้ตาย อย่าถามว่าผมตีกันนานแค่ไหน แล้วมันต้องตีถึงสามตัว <laughs> เชิด แค่ตัวเดียวผมกับน้องผมใช้เวลาตีกันพอสมควร เพราะว่าตอนแรกหาวิธีอยู่ว่าจะเอายังไงให้ไม่ตายทั้งคู่จนมันรีเลือดดี
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะรี
สรุปวิธีที่ผมตีกันคือผมเลือดน้อยนะครับผมก็เลยเกิดใหม่แล้วมาตีเลือดส่วนน้องผมเลือดเยอะเนาะ เพราะน้องผมเลเวลนำผมไปแล้วก็เลยตีพอเลือดเหลือน้อยก็โดดออกมาประมาณระยะนี้ครับผมนะ ประมาณตรงนี้เลย ให้มันตีไม่ถึงนะครับผมแล้วก็ยืนพักเลือดเลือดรีไวอยู่ใช่ไหม
ไว
ไว้ดิมึงมีกามนี่ เฮ้ยไม่ดิเรามีจมูกกามมันบวกแค่รีแต่ไม่น่าไอ้จมูกนี่บวกรีเลือด
อืม รีเจ รีมีรีเจนเลือดแค่หนึ่งอะแต่รีแป๊บเดียวก็เต็มแล้วเลือดห้าร้อย
เลือดห้าร้อยน้องผมรีไปเดี๋ยวก็เต็มนะผมก็เพราะฉะนั้นหาจมูกมาใส่นะครับจมูกนี่ drop จากเดี๋ยวนะ drop จากอะไรวะ
ลูกน้องบาร์กี้ปะ ไม่ไอ้ไม่เอเอนั่นมินิบอสของเกาะบาร์กี้
เออเออ เออ mini boss ของเกาะบาร์กี้นะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้แค่รอมันเกิดอีกนะครับผมอีกสองตัว <laughs> เกิดชาติไหนเนี่ยไม่ใช่ตอนเช้าแล้วนะ
เกิดก็โห อย่างนั้นโคตรแย่
โอ้เดี๋ยวทำไมพระจันทร์มันเริ่มสูงขึ้นถึงระดับตรงนั้นแล้วล่ะเนี่ย
คนดูอยากจะดูเกมใหม่ป่ะนะ
เทียบใหม่อะไรวะ
คนดูคนดูชอบดูแต่เราบอกอะคนดูคงไม่ชอบดูเกมแบบเกมดีๆอะเกมภาพสวย
ไม่แน่อ่าเขาอาจจะดูกัน มีเงินจะซื้อไหมไม่รู้เนี่ย
ๆแต่มันน่าเล่นมาก
รอมันเกิดอะใช้เวลานานปะวะในกว่าจะเกิดเนี่ยหรือเข้าออกแล้วมันแบบเกิดเลย มีอย่างงี้ไหม
คำถาม
โอ้ไม่มีไม่มี ผมไม่รู้เวลาเกิดที่แน่ชัดของบอสลิงเพราะฉะนั้น ตัด มาไอ้ลิงจักจักรักจริงๆได้ละ ฮาคิเกาะ
New item
ฮะเป็น item เหรอ
เออ เนี่ย
อ๋ออยู่นี่อ๋อนี่ไง แล้วก็กดใช้เหรอ
อัดคลิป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 ก่อน
อ่ะแล้วเนี่ยอัดอยู่
อืม
นะผมนะหลังจากฆ่าลิงยักษ์ครบสามตัวแล้ว drop ไปเป็น item นี้ครับผมนะแล้วกดใช้เลยใช่ไหม
ใช่
กดใช้นะครับ นี่ ปึ๊บเสร็จแล้วแล้วกดอะไรเปิดฮาคิ
โอ้ ตัวเจ ตัวเจตัวเจ เจ
ไม่นะครับผมนะนี่คือฮาคิขั้นหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะสอนแค่ฮาคิขั้นหนึ่งแหละเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นฮาคิขั้นสองและขั้นสามไปเลยนะครับผม เพราะว่าวันนี้กว่ามันจะเกิดนะครับกว่าลิงจะเกิดกว่า เราจะได้ตีนะครับผมนานมาก ผมอัดคลิปนี้ตอนตีสี่เป๊ะๆนะครับผมตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้วครับผมขอเวลา
ไอ้ยกดกดเคลือบดิกดเคลือบดิเคลือบมาคลิปดิ
อ่าไหนไหน
เคลือบใหม่ เฮ้ยได้สีฟ้าได้สีฟ้าก็ได้สีเขียว
อ๋อฮาคิมีสี่ด้วยนะครับผมเราเอาไปอันนี้กันข้างนอกดีกว่า โอเคคลิปนี้สอนทำแค่ วี หนึ่ง ก่อนนะครับผมส่วน วี สอง กับ วี สาม เดี๋ยวตามมาแน่นอนนะครับ
โอ้เพลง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 
อ๋อเพลงใช่ มา อ่านะครับผมนะสอนทำแค่ วี หนึ่ง ก่อนนะครับผม ซึ่ง วี หนึ่ง มันน่าจะบวกแค่ damage นิดหน่อยใช่ไหม
อาจจะไม่เน็ตนะไม่อยู่ไม่ขยาง
ไม่เคยลองเหมือนกันนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปเราไปลอง damage กันดูเอ้ยทิศ E นั่นน่ะเกาะน่ะ ตัวตัวคือเห็นเกาะง่ายเว้ย เอบากู
โอ้โห
อะไรวะ
ลิงลิงค่าลิงหนึ่งตัวได้สองพัน เอ็กซ์ พี ใช่ไหม
ใช่
ฮาคิ วี สองใช้ห้าหมื่น
ห้าห้าห้าหมื่นอะไร
ห้าหมื่น เอ็กซ์ พี มาของไอ้นั่นนะฮาคิอะฮาคิ วี สามใช้สะใช้สองแสน
หืมกว่าจะทำได้ น่าต้องตีมอนไปเรื่อยๆ
ไหนดูซิก่อนเครื่องฮาคิได้มาเท่าไหร่นะ
ขอเช็คก่อนนะครับผมนะก่อนเคลือบฮาคินะครับ ก่อนเคลือบฮาคิดาวของผม damage อยู่ที่ สิบหก
อุ้ย เยอะมาก
อ่าพอเคลือบฮาคิ อ๋อโดนฟันแง่ ยี่สิบสองอู้
เฮ้ดาบเทพดาบเทพ
อ๋อ โอเคผมนี่คือดาบธรรมดาครับผมยี่สิบสองนะครับ
ดาบเทพ
เรามาดูนี่ครับผมนะ
เฮ้ย ก่อนนะ
ดาบที่ ดาบไม้ตายก้นหีบนะครับผมดาบที่ผมเอาไว้ตีลิงเมื่อกี้ <laughs> ดาบนี้ธรรมดานะครับผมตี damage ยี่สิบนะครับ นี่คือ damage ปกติของดาบนะครับผม แล้วเราเปิดฮาคิ โอ้สีมันจะดำ แล้วก็จะ damage ยี่สิบแปดนะครับอ๋อนี่ไงอี
มาปฏิบักี้
เอ็กซ์ พี
เออ
พวก อี เอ็กซ์ พี อะไรขึ้นแล้วอย่าง อี เอ็กซ์ พี ฮาคิ ตอนฆ่ามอนตายปะ
ร้อยหนึ่งสามแปดเอ้ยนำค่าบาบาสตีบักกี้ได้แล้วไง เพลงเพลงเพลง
มันไม่น่าจะตีได้อะฮาคิเคลือบแล้วอะลองไปเช็คดู
นักดาบเนี่ยเรื่องตีไม่ได้นะ
ไม่น่าจะตีได้อะเพราะบาร์กี้มันคือผลแยกส่วนอะ เคลือบฮาคิไปก็น่าจะตีไม่เข้าอยู่ดีปะวะ ใช่ตีไม่เข้า <laughs> มันไม่เหมือน map อื่น <laughs> มันตีไม่เข้า
จริง
map อื่นยังพอบาง map ยังพอมีแบบ skill เข้าอยู่ map นี้ไม่เข้าสักอย่างเลยใช้ดาบ
เฮ้ยตีบักกี้กันดีกว่า
นี่ไงตีไอ้นี่เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาตีน้องเราไปขอตัดจบคลิปเลยแล้วกัน โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมส่วน วี สอง กับ วี สาม เดี๋ยวจะมาบอกวิธีทำนะครับไม่ต้องบอกก็ได้วิธีทำ วี สอง กับ วี สาม ก็แค่เก็บ อี เอ็กซ์ พี ป่ะ
ใช่
อ่านั่นแหละครับผม
ค่าลิงค่าลิงได้เพียงสองพัน
วิธีทำฮาคิ วี สอง กับ วี สาม ขึ้นไปครับผมคือเก็บ อี เอ็กซ์ พี ของ ฮาคิ นะครับผมนะ ซึ่งตอนที่คุณจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี คุณต้องเปิดฮาคิไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาฆ่าพวกมอนนี่แหละ นะผมนะเห็น อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ไหมมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับผมนะ ซึ่งเอ่อ อี เอ็กซ์ พี มันไม่น่าจะมันนับเป็น อี เอ็กซ์ พี อ่ะมันไม่ได้นับเป็น มันนับมันนับเกี่ยวกับค่า mastery ไหมไม่เอ้ยมันมันก็ค่า mastery แหละใช่ไหมมันคือ mastery ของ ของฮาคิเกาะนั่นแหละครับผม
ใช่คนมีคูณสองอาจจะสบายหน่อยนะ
คนมีคูณสองก็น่าจะเก็บไวกว่าเดิมนะครับ
ใช่
ก็ประมาณนี้ ฮาคิ วี สอง ใช้เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับผม ส่วนขั้นสามก็หนึ่งแสนนะครับ
สองแสนไอ้น้อง
โอ้โห สองแสนไม่ใช่หนึ่งแสนเด้อ
ไม่ใช่
นั่นแหละครับผมนะ แล้วคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ อันนี้เช้าพอดี <laughs> ดีถ้าตีลิงทัน
อ้ออ่า
ไหนมีข้อมูลอะไรอีก จะได้บอกทีเดียวไปเลย
ฮาคิอันแรกที่เราได้มาใน วี หนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
บวก damage หก
อ๋อ
แล้วก็ตีผลโลเกียเข้าส่วนฮาคิ วี สอง บวก damage เก้า
อือฮึ
ฮาคิ วี สาม บวก damage สิบสี่
โอ้โห นั่นแหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็
ฮาคิ
ขอลาไปเพียงเท่านี้
ทรงพลัง
ใครอยากให้รีวิวอาวุธอะไรหรืออยากให้สอนทำอะไรในแมปนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ มาสอนอย่างแน่นอน แมปนี้ผมเล่นแน่นอนครับผมนะ แล้ววันนี้ก็บายครับ